รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีการปฏิรูปการศึกษาในส่วนภูมิภาค เพื่อให้การจัดการศึกษาในภูมิภาคเกิดการบูรณาการร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพ และวันนี้ดิฉันก็อยู่กับนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี และนายพงษ์พิสารชินสำราญศึกษาธิการภาค 9ท่านคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะในฐานะที่ท่านเป็นประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี ท่านมีนโยบายสำคัญในการจัดการศึกษาของจังหวัดยังไงบ้างคะ
ครับคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะเตรียมคนสำหรับรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคต่อไป ถือว่าเป็นบทบาทที่มีความสำคัญอย่างมากในปัจจุบันคณะกรรมการชุดนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการที่จะช่วยวางแผนเรื่องการศึกษาของจังหวัดในภาพรวมให้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลและแผน 20 ปี และที่สำคัญก็คือเรามุ่งเน้นให้เด็กที่มีการศึกษาเนี่ยจบมาแล้วมีงานทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งตัวเองและครอบครัว เราได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็มีการรวมกลุ่มในรูปของกรรมการ TEC หรือประชาคมการศึกษาของจังหวัด ซึ่งเราจะเอาทุกภาคส่วนมามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนวางแผนตั้งแต่ต้นทาง เราได้จัดทำเรื่องหลักสูตรต่างๆนะฮะเพื่อรองรับให้กับทางโรงเรียนต่างๆ ผ่านทางสำนักงานพื้นที่การศึกษาลงไปขับเคลื่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีการพาเด็กไปดูตามโรงงานต่างๆ ซึ่งในปราจีนบุรีมีโรงงานค่อนข้างมากในปัจจุบัน เราได้ร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชนที่จะจับมือกันในการที่จะนำเด็กเหล่านี้เข้าไปดู แล้วก็ไปสร้างแรงบันดาลใจ ต้องเรียนเรื่องอะไร จบมาแล้วจะทำงานยังไง และที่สำคัญจะมีรายได้แบบไหน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะให้คนที่ประสบความสำเร็จในส่วนของภาคคนไทยนะฮะได้มาเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างมาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ แล้วก็ตอนนี้เราก็ขับเคลื่อนไปเป็นปีที่ 2 แล้ว แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีทีเดียวครับ นอกจากเรามีคณะกรรมการการศึกษาจังหวัดแล้วนะฮะเรายังมีประชาคมการศึกษาของจังหวัด ตัวนี้แหละฮะที่จะเป็นตัวที่เชื่อมทุกภาคส่วนเข้าหากันนะแล้วก็เอาตัวนี้เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนหลักตั้งแต่เริ่มกำหนดหลักสูตรหรือการที่จะเอาหลักสูตรต่างๆเหล่านี้ไปปฏิบัติตามโรงเรียนต่างๆ แล้วเราก็มีโครงการหลักโครงการรองนะฮะที่ให้แต่โรงเรียนต้องเอาไปขับเคลื่อนด้วย อันนี้เหมือนกับตัวกำหนดที่จะพัฒนาเด็กให้ตรงตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้
ท่านคะในฐานะที่เป็นศึกษาธิการภาค 9 นะคะ ท่านมีแนวทางในการพัฒนา การจัดการศึกษาในกลุ่มจังหวัดของท่านให้เกิดการบูรณาการร่วมกันได้ยังไงคะ
ครับในภาค 9 เนี่ยเรามีจังหวัดที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมด 5 จังหวัด คือจังหวัดปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว จันทบุรี และตราด หรือเรียกอีกอย่างนึงว่ากลุ่มจังหวัดตะวันออก 2 การจัดการศึกษาของภาค 9 เนี่ยนะครับเราก็เน้นที่จะพัฒนาคนให้เป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์ตามศตวรรษที่ 21 โดยเรายึดโยงยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ยุทธศาสตร์ของจังหวัด ยุทธศาสตร์ของภาค และแผนการศึกษาแห่งชาติมาเป็นหลักในการที่จะทำงาน สิ่งแรกที่ทำก็คือภาคเนี่ยจะต้องดำเนินการในเรื่องของการบูรณาการในการกำหนดยุทธศาสตร์ร่วมกันของจังหวัดทั้ง 5 จังหวัดให้เกิดความเป็นเอกภาพ หาทิศทางให้เจอนะครับว่าเราจะไปในทิศทางใด ซึ่งในสิ่งแรกที่ทำก็คือจะมีการร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันตัดสินใจ ร่วมกันนำไปใช้ และร่วมกันรับผิดชอบ ซึ่งปัจจุบันนี้ยุทธศาสตร์ของภาค 9 เนี่ยก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะฮะยุทธศาสตร์ก็มีอยู่ว่าประชาชนได้รับโอกาสทางการศึกษา มีคุณภาพ มีงานทำมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เป็นหัวใจในการที่จะให้หน่วยงานทางการศึกษา 5 จังหวัดทุกสังกัดเนี่ยเดิน เพราะเราเน้นในเรื่องของการสร้างเอกภาพเชิงยุทธศาสตร์ให้เกิดขึ้นให้ได้ และก็เสริมบทบาทการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในช่วงนี้ที่ภาค 9กำลังดำเนินการทำก็คือว่าจะให้จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยดำเนินการจัดตั้งประชาคมการศึกษาจังหวัดขึ้นมาหรือ PEC ให้ครบทุกจังหวัด เพื่อจะใช้ PEC และคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดทั้ง 5 จังหวัดเนี่ยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนแผนของภาค 9 ให้บรรลุความสำเร็จ เมื่อเราดำเนินการขับเคลื่อนแล้ว ก็จะมีการติดตามให้ข้อเสนอแนะการออกไปนิเทศต่างๆ และเมื่อเราพบว่าจังหวัดใดหรือว่าหน่วยงานใดสังกัดใดที่ดำเนินการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ที่เราร่วมกันกำหนดเนี่ยได้ดีเป็น best practice ได้เนี่ยเราก็จัดให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้ง 5 จังหวัดก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในแต่ละเรื่องของใครดีก็นำมาร่วมกันพัฒนา นี่ในส่วนที่ทางจังหวัดปราจีนบุรีที่ได้ดำเนินการนำร่องในเรื่องของการบูรณาการไปในเรื่องของประชาคมการศึกษาจังหวัดเนี่ยวันนี้จังหวัดปราจีนบุรีถือว่าเป็นต้นแบบของภาค 9 ทั้ง 5 จังหวัดครับ
ค่ะแล้วนี่ก็คือผลสำเร็จของการปฏิรูปการศึกษาส่วนภูมิภาคทั้งระดับภาคและระดับจังหวัดที่สามารถเป็นแบบอย่างได้แห่งหนึ่งสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่หน้าสวัสดีค่ะ